สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาอยู่หน้าบ้าน ของคุณอ็อตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 แล้วนะครับ ของการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าคืบหน้าไปได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นบ้านโมเดิร์นหลังคา2 สเต็ป เมทัลชีตนะครับ หลังคาเมทัลชีตสีน้ำตาลนะครับ ชมด้านข้างกันนะครับ 51 ตารางเมตรนะครับ หลังเล็กๆสเปคใครครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 เฉลียง ระเบียงหน้าบ้าน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ ฟังก์ชันครบงบประหยัด 600,000 บาท ด้านหน้านะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ เฉลียงก็ยาวอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ 6 เมตร คูณเมตร50นะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ รวดเร็วมากครับ 15 วันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยายกระตากำลัง ก่ออิฐมวลเบานะครับ สวัสดีครับยาย <laughs> ทำเร็วมากเลยเนาะ ก่ออิฐกี่คนครับนี่2 คนกับตาบ่
ซอไอสี่คน
4 คนเนาะครับ เรามาชมภายในกันนะครับ ความคืบหน้า ห้องโถง นี่ครับ ประมาณ5 คูณ 3 เมตรนะครับ ห้องนอน2ห้องนะครับ ห้องกบไม้ ห้องนอน3 คูณ 3นะครับ ผนังอิฐมวลเบานะครับ โครงหลังคา เหล็กกล่องแล้วก็กรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ มุมตรงข้ามนะครับ ห้องถัดมานะครับ ห้องนอนห้องถัดมา ห้องด้านหลัง3 คูณ 3เช่นกันนะครับ ได้ช่องแสงหน้าต่าง2ด้านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ ประตูเข้าตรงห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ได้หน้าต่าง2ด้านอีกเช่นกันนะครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านครับ ตรงนี้นะครับ ชมห้องครัวกันนะครับ หน้าต่างบานยาวบานสไลด์นะครับ ทับหลังบนทับหลังล่างนะครับ แล้วก็เสาเอ็นมีให้ครบนะครับ ประตู UPVC นะครับ70 สูง 2 เมตรนะครับ ห้องน้ำยาวเลยนะครับ3 เมตรคูณเมตร50นะครับ มีทับหลังให้นะครับ ทุกผนังทุกด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่อลูมิเนียมนะครับ ห้องน้ำนะครับ เรามาชมด้านหลังบ้านกันนะครับ หลังบ้านครับ ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ8 เมตรนะครับ8 เมตร โอเคเดี๋ยวเราไปชม ฝั่งทางนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับด้านข้างทางนี้นะครับเป็นห้องครัวนะครับ นี่ครับตากำลังจับเสียมอยู่นะครับ คานสูงนะครับประมาณ50 เซนนะครับ รวมตัวบ้านด้วยนะครับ เฉลียงยาวหน้าบ้านนะครับเสาด้านหน้าก็ ก่อให้มีขนาดใหญ่นะครับ งบประหยัด 600,000 บาท51 ตารางเมตรนะครับ อิฐมวลเบานะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ ก็วันนี้มารีวิวความคืบหน้านะครับบ้านคุณอ็อตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถือว่าคืบหน้าไปได้ประมาณ 60-70% แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอตัวลาไป